เป็นไมเกรนตั้งแต่ปี หกสิบ ครับ
ค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาเกือบ หก ปีแล้ว ผมอาจจะเริ่มเป็นตั้งแต่ตอนที่เริ่มทำงาน แล้วมันแบบรบกวนการทำงานกับเรามากครับ มันจะยิงยาวตั้งแต่ว่าถ้าเราผมอะจะปวดเริ่มปวดประมาณ สี่โมง ก็จะยิงยาวไปถึงประมาณ สองทุ่มเลย ครับผม จนต้องไปเอายายาแก้ปวดชนิดที่รุนแรงแล้วก็แล้วก็ฉับพลันครับมากิน เหมือนว่าตอนนอนอะหัวจะถึงหมอนอยู่แล้ว จู่ๆมันก็มีอาการเหมือนว่าปวดขึ้นมา เส้นเลือดมันเหมือนขึ้นมาแล้วปวดตุบๆอะครับ
อืม
ทำให้ผมนอนไม่หลับเลยครับ กว่าจะหลับก็ประมาณตีหนึ่งตีสองเงี้ยครับผม ตัวนี้มันผมผมทานเข้าไปได้ประมาณ สี่ วัน อาการปวดตอนเย็นน่ะมันเริ่มน้อยลงแล้ว พอผมได้ทานตัวเนี้ยผมนอนหลับได้ง่ายขึ้นครับ ทานได้ประมาณเกือบเดือนครับ เกือบหนึ่งเดือน อาการไมเกรนที่เคยเป็นอยู่ตอนตอนเย็นเนาะที่ผมนั่งทำงานเนี่ยมันก็เริ่มค่อยๆดีขึ้นครับ
ค่ะ
มันก็หายปวดแล้ว ยาวปวด level หนึ่งถึงห้าไงครับ
ค่ะ
ครับ จากปวดห้ามันก็ลดเหลือสี่ สาม สอง หนึ่งครับ ซึ่งมาถึงซึ่งมาถึงตอนนี้ประมาณ
อ๋อ
สอง เดือนก็หายแล้ว พอหลับง่ายปุ๊บเราก็พักผ่อนพอ และอาการไมเกรนของผมก็ไม่เกิดขึ้นมาอีกเลยครับ
ค่ะ
จากที่ทานตัวนี้ได้ สอง เดือนนะครับ
สวัสดีค่ะ ชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์นะคะ วันนี้นะคะชิวอยู่ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ และวันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งเคสค่ะ ที่เขาได้รับความทรมานนะคะ จากโรคปวดหัวไมเกรนค่ะ เราจะมาคุยกับหนุ่มน้อยคนนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เขาเล่าให้ฟังค่ะ ว่าเขามีอาการทรมานจากโรคปวดหัวไมเกรนยังไงบ้าง นี่เลยค่ะ น้องซางค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวอีกสักนิดค่ะให้
นน้องซังนะครับนายธาราธนานิชนันท์ครับ
ค่ะ
ตอนนี้อายุ ยี่สิบเก้า ปีครับผม
ค่ะ
เป็นไมเกรนตั้งแต่ปี หกสิบ ครับ
ค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาเกือบ หก ปีแล้ว
เกือบหกปีแล้วนะคะ
ใช่ครับผม ผมอาจจะเริ่มเป็นตั้งแต่ตอนที่เริ่มทำงาน
สาเหตุมันมาจากอะไรน้องสัง
โดยส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าเป็นการพักผ่อนน้อย หรือว่ากินกาแฟที่มากเกินไปครับ
อืม
หรือว่ามันจะเกิดการที่ผมอะหักโหมงานครับผม ผมเข้างาน แปดโมงเช้าเนี่ยครับผม ผมเลิกอีกทีประมาณเที่ยงคืนเลย และเสร็จพอตอนช่วงเย็นมันจะมีอาการปวดตึบๆครับผม เหมือนว่ามีเส้นเลือดอะครับขึ้นมาทั้งสองข้างเลย
อ่าฮะ
แล้วแล้วมันจะปวดแบบว่าตึบๆอะครับ พอตึบๆปุ๊บ คือผมอะก็ต้องรีบไปหายามากินครับเพราะ
เดี๋ยวก่อนนะที่หนูน้องบอกว่าทานกาแฟ ทานทานเยอะไหมคะ
ใช่ครับ ทานประมาณ สอง กระป๋องครับ ทานตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายครับผม เพราะว่าผมอะทำงานทั้งหน้าคอมด้วย แล้วก็เดินหน้างานด้วยครับผม
ให้มันกระปรี้กระเปร่าแก้ง่วง
ใช่ครับ ใช่ครับผม เข้างาน แปดโมงเนาะ แล้วก็เลิกประมาณ ส สี่ห้าทุ่ม อย่างเงี้ยครับ บางทีก็เที่ยงคืน มันก็จะมีอาการง่วง
ทำงานแบบหนักมากเลยนะแปดโมงถึงสี่ห้าทุ่ม
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าทำงานเกี่ยวกับขนส่งอะครับ การโหลดของคลังสินค้าอะครับผม ครับผม มันก็เลยแบบใช้ เอ่อ การคุมงานที่แบบหนักหน่อยครับผม แล้วพอตอนเย็นเนี่ยเรา เรามานั่งทำงาน แล้วมันจะมีอาการปวด ปวดตรงขมับทั้ง สอง ข้าง มีเส้นเลือดขึ้นมาครับ แล้วมันปวดตุบ ๆ มันจะแบบ
จะเห็นชัดเลยไหมคะ
ใช่ครับ แล้วมันแบบรบกวนการทำงานนะครับเรามากครับ มันจะยิงยาวตั้งแต่ว่าถ้าเรา ร ผมอะจะปวด เริ่มปวดประมาณ สี่ โมง มันจะยิงยาวไปถึงประมาณ สองทุ่ม เลยครับผม จนต้องไปเอายา ยาแก้ปวดอะชนิดที่รุนแรง แล้วก็ แล้วก็ฉับพลันครับมากินเพื่อ
อือฮึ
ลดอาการปวดไมเกรนครับ
ทุกวันเลยไหมคะ
เป็นทุกวันครับ
อย่างนี้เราก็ต้อง
ถ้าว่าถ้า
ทานยาแก้ปวดทุกวัน
ใช่ครับผม เป็นทุกวันในช่วงที่งาน งานเราเยอะ แล้วเรามีการนอนน้อยครับ
งานเราก็ต้องทำก็ต้องคิด
ใช่ครับ
ไมเกรนก็ขึ้น
ใช่ครับ
แล้วมันทำให้ประสิทธิภาพของงานเราลดลงไหมคะ
ลดลงอย่างมากครับผม เพราะว่าการที่ เอ่อ โดยส่วนตัวของผมอะครับถ้าเกิดเรา
ค่ะ
เราจะ ผมอะโฟกัสไม่ว่าจะเป็นหน้างาน หรือว่า หน้า หน้าจอคอม อย่างเงี้ยครับผม มันก็จะแบบว่าพอเรา พอเรามองจอคอมเนี่ยมันจะเริ่มปวด มันหนักมาแล้วครับผม พอปวดหนักปุ๊บ เราก็ต้องมีการลุกเดิน ถ้าเกิดเรานั่ง เรานั่งแล้วเรายิ่งมองหน้า หน้าจอคอมอะมันจะมีอาการปวดหนักเลย
เพื่อให้มันเปลี่ยนโฟกัสไปบ้างค่ะ
ใช่ครับให้มันเปลี่ยนโฟกัสครับผม แล้วพอเวลาเราไปเดินตรวจงานเนี่ย
อ่าฮะ
มันก็แบบทำให้อาการปวด บางทีเราเจอแสงแดดนะครับ พอเจออากาศร้อนเนี่ยมันก็ปวดขึ้นมาครับผม
ค่ะ
ถึงกับต้อง ต้องไปนั่งพักเลยอะครับผม เพราะว่ามัน มันทำงานต่อไม่ไหวแล้ว มันปวดอะครับ
หนักสุดนี่เคยเป็นถึงขั้นไหนไหมคะ
หนักสุดเคยขั้นอ้วกครับ
ปวดจน
อ้วกเลยครับ
ที่ทำงาน
ใช่ครับ คือว่าเรา เราเหมือนว่านั่งทำงานอยู่เนี่ย พอมัน มันปวดขึ้นจนแบบว่ามันเวียนหัว แล้วมันคลื่นไส้ครับ เหมือนว่ามันตี มันตีขึ้นมา ก็ต้องไปอ้วกในห้องน้ำอะครับ
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าบางคนก็จะปวดข้างเดียว หรือว่า สอง ข้างเหมือนผมอะครับ
อ๋อเราคือเราเป็นทั้งสองข้างเลย
ใช่ครับ เราเป็นทั้ง สอง ข้างเลยครับ
แล้วหัวหน้างานเคยเรียกเราไปคุยไหมคะในในการที่เราแบบทำอย่างนี้แล้วประสิทธิภาพงานของเรามันลดลงด้วยอะไรเงี้ย
เคยครับ เคย เคยแนะนำให้ไปหาหมอครับผม
แล้วเราเคยได้ไปพบคุณหมอไหมคะ
เรื่องไมเกรนผม ม ไม่เคยพบคุณหมอครับ แต่เคยไปซื้อยากินเองครับ
แล้วทำไมเราถึงไม่ไม่เลือกที่จะไปพบพบคุณหมออะคะ
ผมมองว่าตอนนั้นโรคมัน มันไม่ได้ร้ายแรงมากครับ ก็เลยเลือกก็เลยเลือกที่จะซื้อยากินเองตอนที่มันปวด
อ๋อ
พอเรากินยาปุ๊บ อาการปวดมันก็ลดลง สามารถทำงานต่อได้ แต่ว่าอาการปวดจะไม่หายไป
อ๋อ เมื่อกี้ก่อนสัมภาษณ์น้องบอกว่าขนาดนอนยังนอนไม่ได้เลยเพราะว่ามันก็ปวดหัวเช่นเดียวกัน
ใช่ครับผม เหมือนว่าตอนนอนอะหัวจะถึงหมอนอยู่แล้ว จู่ ๆ มันก็มีอาการเหมือนว่าปวดขึ้นมา เส้นเลือดมันเหมือนขึ้นมาแล้วปวดตุบ
อืม
ๆ อะครับ ทำให้ผมนอนไม่หลับเลยครับ มันก็กลิ้งไปกลิ้งมากว่าจะหลับก็ประมาณตี หนึ่ง ตี สอง เงี้ยครับผม
อ่ะแล้วแปดโมงเราก็ต้องตื่นไปทำงานต่อ
ครับผม ใช่ครับมันก็ทำให้ผมพักผ่อนน้อยเข้าไปอีก พอผม พอผมพักผ่อนน้อยปุ๊บ ตอนเย็น ตอนเย็นนั่งทำงาน สี่ห้า โมง อาการมันก็เกิดขึ้นมาอีกแล้ว ที่เดิมเลยครับผม ยิ่งแบบว่าทำงานหน้าคอมด้วยแล้ว เงี้ยครับผม ประมาณ สี่ห้า โมงเนี่ยมันก็เริ่ม เริ่ม เริ่มขึ้นมาครับผม พอเริ่มขึ้นมาปุ๊บ ผมก็ต้องทานยาอีกครับผม พอทานยาปุ๊บ มันก็ลด มันก็ลดอาการปวดเนาะ มันก็ทำให้อาการไมเกรนอะดีขึ้นครับ เหมือนว่า แต่ว่ามันน่ะจะไม่หยุดปวดเลยทีเดียว มันก็ทำให้ปวด น้อยลงสามารถทำงานต่อได้ครับ
คุณก็เป็นอย่างนี้ตลอดเออจนระยะเวลาประมาณ ห้าถึงหก ปีที่คุณเป็นมา
ใช่ครับผมถ้าเกิดว่ามีการพักผ่อนน้อยเงี้ยครับหรือว่าดื่มกาแฟที่มากเกินไปครับผมมันก็จะเป็นแบบเนี้ยทุกวันครับผมแต่ว่าถ้าเกิดผมนอนเยอะอะไรเงี้ยครับผมไม่ไม่ค่อยเครียดมากเลยครับแล้วมันมันก็ไม่ค่อยเป็นครับผมก็ไป
ค่ะ อืม
search ตามเน็ตดูอะครับว่ามีตัวไหนว่าที่ช่วยที่เป็นไมเกรนผมกินแต่ยาหมอเนาะเพราะยาหมอมันมีสะมันมีค่อนข้างมีเคมีเยอะอะไรเงี้ยครับผมก็กลัวว่ามีผลต่อตับไตครับผมก็เลยไปเลือกดูยาสมุนไพรดูครับผม
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ อืม
ที่ช่วยในเรื่องของไมเกรนอะไรเงี้ยครับผมก็ได้ไปเจอบาลานซ์ยูคอครับ
ค่ะ นี่ ตัวนี้เลย
ใช่ครับตัวนี้
ตัวนี้เลย เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม
หลังจากที่ได้ทานตัว Balance ยูคอเข้าไป
ตัวนี้มันผมผมทานเข้าไปได้ประมาณสี่วันครับผมสี่วันเนี่ยอาการปวดตอนเย็นน่ะมันเริ่มน้อยลงแล้วเส้นเลือดอะมันจากที่มันเคยบวม
ค่ะ
มันก็บวมน้อยลงครับผมแล้วมันก็เมื่อก่อนมันตึบๆๆหนักนะครับตัวเนี้ยมันก็แบบเบาขึ้นครับครับผมพอเบาขึ้นปุ๊บตอนนอนเนี่ยมันเหมือนว่าน่าจะเกี่ยวด้วยอะช่วยให้ตอนนอนเมื่อก่อนเคยเคยปวดอะครับนอนกลิ้งไปกลิ้งมาตัวพอผมได้ทานตัวเนี้ยผมนอนหลับได้ง่ายขึ้นครับทานได้ประมาณเกือบเดือนครับเกือบหนึ่งเดือนอาการไมเกรนที่เคยเป็นอยู่ตอนตอนเย็นเนาะที่ผมนั่งทำงานอะมันก็เริ่ม
ค่ะ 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 อืม
ค่อยๆดีขึ้นครับมันก็หายปวดแล้ว
ก็คือค่อยๆห่างออกไปทีละนิดทีละนิด
ใช่ครับผมเหมือนอาการเหมือนว่าจากเราปวด
ค่ะ
level หนึ่งถึงห้าไงครับ
ค่ะ
ครับจากปวดห้ามันก็ลดเหลือสี่ สาม สอง หนึ่งครับซึ่งมาถึงซึ่งมาถึงตอนนี้ประมาณสองเดือนก็หายแล้วครับผมก็
อ๋อ ก็คือในระยะเวลาสองเดือนคุณก็ทานทานทุกวัน
ใช่ครับทาน
ทานวันละกี่เม็ดคะ
ทานก่อนนอนวันละหนึ่งเม็ดครับ ครับอาการตอนเนี้ยอาการไมเกรนผมไม่ปวดแล้วครับจากที่เคยปวดตอนทำงานจากที่เคยเคยแบบนั่งนั่งหน้าคอมอย่างเงี้ยมองแสงแล้วมันปวดมันก็ทำให้ไม่ปวดแล้ว
อ๋อ ทานกาแฟก็ไม่ได้ปวดขึ้นมาแล้ว
ใช่ครับทานครับทานกาแฟก็ไม่มีอาการปวดขึ้นมาแล้วครับ
แล้วยังนอนน้อยเหมือนเดิมไหมคะ
ไม่ครับผมเพราะว่าปกติแล้วผมนอนประมาณสามสี่ทุ่มเงี้ยครับผมยิ่งพอทานตัวนี้ไปมันก็ทำให้หลับง่ายด้วย
ค่ะ อ่าใช
ครับผ่มพอหลับง่ายปุ๊บเราก็พักผ่อนพอและอาการไมเกรนของผมก็ไม่เคยขึ้นมาอีกเลยครับจากที่ทานตัวนี้ได้สองเดือนนะครับ
ค่ะ ค่ะ เออดีมากๆเลยค่ะ
ครับผม ครับ
เต็มสิบคะแนนให้ Balance U Core เท่าไหร่คะ
ให้สิบเลยครับ
ให้สิบเลยนะคะตัวนี้นะคะ
ครับผม
Balance U Core ยังทราบมาว่าอีกเรื่องหนึ่งที่คุณก็ประทับใจในตัว Balance U Core มากๆเลย นอกจากจะช่วยน้องซังในเรื่องตัวไมเกรนแล้ว อีกเรื่องหนึ่งก็คือช่วยน้องซังในเรื่องของลิซซี่ดวง
ใช่ครับตัวนี้ทานก็หายเหมือนกันครับสี่วันเห็นผลแล้ว
เพราะว่าน้องบอกนะคะ ก่อนที่เราจะสัมภาษณ์น้องบอกว่าน้องเอ่อมีเป็นเรื้อรังนะคะ ของเรื่องลินสีดวงมาประมาณ เก้า ปีแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือได้หายไปแล้วนะคะ ก็คือไม่บวมเป่งขึ้นมาแล้ว ก็คือหายไปเลยติ่งหายไปเลยนะคะ ของตัวลินสีดวงนะคะ แล้วก็ในช่วงโควิดที่น้องบอกอะไรนะคะ
อ๋อช่วงช่วงโควิดใช่ไหมครับ
ใช่
ผมอะตอนนั้นนะผมอะกินเพื่อบำรุงไมเกรนครับเพื่อรักษาครับ
อ่าฮะ
ครับไมเกรนได้ประมาณ สองสัปดาห์ครับผมแล้วแฟนผมเป็นโควิดน่าจะประมาณรอบรอบสอง
อือหือ
ครับผมแล้วผมอะอยู่หอกับนาง
ค่ะ
ครับผมตลอดเจ็ดวันที่นางเป็นนะครับคือว่านางตรวจเชื้อตรวจเจอเชื้อ
อ๋อ เราก็ต้องกักตัวด้วย
วันแรกใช่ครับกักตัวด้วยครับผมแต่ว่าพอนางนางใช้เครื่องตรวจมาตรวจมันขึ้นสองขีดแต่ผมอะตรวจแล้วมันขึ้นแค่ขีดเดียวครับผมแล้วผมก็ตรวจกับนางทุกวันแต่ทุกวันเจ็ดวันตอนที่นางเป็นเนี่ยผมตรวจไม่เคยขึ้นเลยแต่นางขึ้นทุกวันเลยน่าจะเกี่ยวกับตัวบาลานซ์ยูคอที่ช่วยเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง
ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นเครื่องยืนยันอีกหนึ่งเสียงนะคะว่าบาลานซ์ยูคอร์นะคะ
ตัว ครับผม
สามารถช่วยเพิ่มนะคะ ภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้จริงๆนะคะ มีอะไรอยากจะฝากกับเพื่อนๆอีกไหมคะ เกี่ยวกับตัวบาลานซ์ยูคอร์
ได้ครับผมเพื่อนเพื่อนนะครับที่ได้มีอาการไมเกรนนะครับปวดหัวครับไม่ว่าจะเพิ่งเป็นหรือว่าเป็นเรื้อเรื้อรังมา สี่ห้า ปีหรือว่าสิบปีแล้วรีบมารักษาให้ตรงจุดนะครับผมเหมือนผมที่ เป็นมาเกือบหกปีแล้วแต่ว่ามาเจอสมุนไพรยูคอที่สามารถรักษาได้ถูกวิธีและตรงจุดและอาการไมเกรนก็หายไปในที่สุดครับ
และนี่นะคะก็คือเคสของอาการปวดหัวไมเกรนนะคะของน้องซังนะคะที่เป็นมากว่า หก ปีค่ะ แล้วก็ได้ Balance ยูคอร์ นะคะช่วยไว้นะคะ หลังจากที่ทานไปนะคะ น้องก็อาการหายนะคะ จากระดับ ห้า ตอนนี้นะคะ ลดลงมาเหลือระดับ หนึ่ง แล้วก็ไม่ปวดแล้วนะคะ นอนหลับกินอิ่ม อีกทั้งยังช่วยไปช่วยเรื่องอื่นได้อีกด้วยนะคะ ก็เพราะว่า Balance ยูคอร์ นะคะ เขาจะไปช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานในร่างกายนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถกดสั่งที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะว่า Balance ยูคอร์ มีโปรโมชั่นด้วยค่ะ